วันนี้เราจะมาบอกวิธีการนะครับ ขั้นตอนในการทำงานว่าเรา ทำงานแบบไหน ถึงจะให้เร็วนะครับและตรงความต้องการของลูกค้าที่สุด วันนี้ ท่านได้อยู่ในกลุ่มที่มีรถ อยู่ในเต็นท์ ห้าพัน คันนะครับฟังไม่ผิดนะครับ เรามีรถในสต็อกอยู่ ห้าพัน คันนะครับเป็นรถของทางเรา และเราก็จับมือกับสมาคมรถมือสอง เมืองปทุมธานีนะครับ วันนี้ ท่านเปรียบเสมือนเป็นเจ้าของเต็นท์เองนะครับ อยากให้คิดแบบนี้นะครับ คิดว่าท่านเป็นเจ้าของรถเองเลยนะครับ เพื่อนๆทุกคน มีสิทธิ์ขายรถทุกคันนะครับ แต่บางทีเนี่ยที่เราโพสต์อยู่ในโน้ตเนี่ย อาจจะเป็นรถที่อยู่ในสต็อกของเราเท่านั้นนะครับ เพราะสต็อกทั้งหมดของชมรมเนี่ยเรามาลงโน้ตคงไม่ไหวนะครับก็จะพยายามแล้วกันจะพยายามทยอยทยอยมาลงนะครับแต่ fix สเปคมาเลยก็ได้นะครับว่าอยากได้รถเป็นแบบไหนสไตล์ไหน ถ้าเรามีลูกค้าแล้ว แต่เขาบอกเขาไม่รู้ ว่าอยากได้รถแบบไหนถามความต้องการเขาลักษณะการใช้ชีวิตของเขานะครับไลฟ์สไตล์ของเขาใช้รถแบบไหนรายได้ลูกค้า ควรจะต้องเป็นสองเท่าของค่างวด หรือถ้าคนซื้อรายได้ไม่ถึงสองเท่าค่างวด ให้หากู้ร่วม กู้ร่วมคือใคร นะครับกู้ร่วมก็จะมีสามีภรรยาพ่อแม่พี่น้องนะครับที่สามารถกู้ร่วมกันได้นะครับไม่จำเป็นว่าต้องจดทะเบียนสมรสนะครับสามีภรรยาก็สามารถออกได้ เรื่อง detail เรื่องการจัดไฟแนนซ์เนี่ยให้ถามแอดมินนะครับถามแอดมินได้ที่ไหนนะครับเราลงเบอร์ไว้ในโน้ตแล้วนะครับโน้ตจะอยู่ด้านบนนะครับกดสามขีดด้านบนของไลน์กลุ่มนะครับ ในนั้นก็จะมีรายละเอียดค่าคอมมิชชั่นนะครับ รูปรถ แล้วก็ราคารถ แล้วก็ เบอร์โทรศัพท์ของแอดมินนะครับผมจะทิ้งไว้ให้สองเบอร์นะครับ ท่านสามารถเข้าไปติดต่อ ได้เลยโทรติดต่อได้ตลอดเวลานะครับ เบื้องต้นเนี่ย เพื่อนๆต้องรู้ก่อนว่าลูกค้าเนี่ยสามารถซื้อรถได้ไหมนะครับด้วยหนึ่งอาชีพได้ไหมเครดิตได้ไหมนะครับ รายได้ได้ไหม หลักๆเอาสามอย่างนะครับถามก่อนเลยว่า ทำอาชีพอะไร รายได้เท่าไหร่ เคยมีประวัติผ่อนอะไรไหม ถ้ามีแล้วผ่อนดีผ่อนตรงหรือไม่ นะครับหลักๆเอาสี่อย่างนี้ก่อนนะครับที่เราอยากรู้นะครับขอให้เข้าเกณฑ์สี่อย่างนี้เสร็จปุ๊บเรามาคุยเรื่องรถกัน เพราะอะไรเราถึงค่อยมาคุยเรื่องรถเพราะว่าถ้าสมมติว่า ลูกค้าเลือกรถมาแล้วแต่ไม่สามารถซื้อรถได้ อันนี้ มันทำให้เราทำงานฟรีนะครับ เพราะว่าเราถามอยากได้ Toyota Revo อยากได้ Titan แต่ลูกค้าสรุปแล้วติดแบ็คลิสต์ ติดแบ็คลิสต์แล้วมันก็มีเงื่อนไขอื่นๆอีกเพราะว่าคนที่ติดแบ็คลิสต์เนี่ย ได้ยอดจัดไม่เท่ากับคนที่ไม่ติดหรือคนที่เครดิตดี นะครับแล้วก็ดอกเบี้ยจะแพงกว่าคราวนี้อาจจะ ไม่ตรงกับที่เราโปรโมตตอนแรกเราไปคุยกับลูกค้าตอนแรกว่า ยอดเท่านี้เบ็ดเสร็จปุ๊บลูกค้าบอกอ่าไหนบอกยอดเท่านี้แล้วใช้เงินออกรถ สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเอง แต่พอไปไปมามาบอกว่าลูกค้าอาจจะต้องใช้เงินอีกประมาณสัก สามหมื่น อย่างเงี้ยกลายเป็นเราพูดไม่ตรงถามลูกค้าก่อนเลยว่าลูกค้าเป็นแบบไหนนะครับ ทำอาชีพอะไรนะครับ ทำอาชีพอะไรรายได้เท่าไหร่ เคยผ่อนอะไรไหม เคยผ่อนแล้วผ่อนดีผ่อนตรงไหมนะครับไม่มีเครดิตก็สามารถซื้อได้นะครับ ทำไมแอดมินทุกคนนะครับถึงถามว่า ลูกค้าทำอาชีพอะไรเพราะเขาอยากรู้ก่อนว่า ลูกค้าเนี่ยสามารถไปต่อได้ไหมนะครับ ถ้าลูกค้าโอเคลูกค้าดีไปต่อได้ อันนี้เราหารถกันต่อได้เลยนะครับเพราะรถอย่างที่บอกรถเรามี ห้าพัน คันนะครับ การที่เรามีระบบงานที่ชัดเจนแบบนี้นะครับ มันจะทำให้เราหนึ่งคือง่าย สองไว สามคือยังไงงานเราจบแน่นอนนะครับ ท่านได้ค่าคอมมิชชั่นแน่นอน เพราะฉะนั้นถ้าเราทำตามระบบนี้ งานลุล่วงแน่นอนนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะต้องทำงานฟรีไม่อย่างนั้นท่านหารถฟรีแน่นอน บางคน ถามลูกค้ามาอยากได้แบบนี้ อ่า เบ็ดเสร็จปุ๊บลูกค้ายังไม่ชัวร์เลยเดี๋ยวถามผัวก่อนเดี๋ยวถามเมียก่อน อันนี้เราทำงานฟรีนะครับ เราไม่อยากจะทำงานฟรีเพราะว่าในกลุ่มนี้ เราอยากได้คนที่ทำงานจริงจังเท่านั้นนะครับ คนที่มีความหวังและเป้าหมายที่อยากจะมีรายได้นะครับ อย่างจริงจังนะครับ เราไม่มองถึงค่าคอมแค่ หมื่นสองหมื่นไม่มองแค่นั้นครับเดือนหนึ่งท่านต้องทำให้เป็นแสนครับ มีคนทำได้ คนที่อยู่ในกลุ่มนี้มีคนทำได้นะครับที่ท่านเห็นมีส่งยอดส่งยอดจองส่งยอดยอดจองนั่นคือเป็น ตัวแทนเก่าของเรา นะครับ เขาทำได้เดือนเป็นแสนนะครับ เพราะฉะนั้นท่านที่อยู่ในกลุ่มทุกคนนะครับต้องเชื่อว่าตัวเองทำได้นะครับถ้าท่านเชื่อว่าตัวเองทำได้ท่านจะทำได้ นะครับ ไม่มีอะไรที่มนุษย์เราทำไม่ได้ครับทำได้ทุกอย่างครับท่านต้องเชื่อก่อน แล้วท่านใช้ connection ที่มีทุกอย่างนะครับที่มีอยู่ในมือท่านมีอะไรบ้าง Facebook TikTok เอ่อ YouTube ไลน์ ลงไปเลยครับโพสต์ไปเลยบอกให้คนอื่นรู้เลยว่าตอนนี้ เราเป็นตัวแทนขายรถ เราเป็นนายหน้า ไม่ต้องอายที่จะขายครับ วันนี้ เรามาหาเงินกันใน Facebook เรามาหาเงินกันใน TikTok เรามาหาเงินกันใน YouTube ไลน์ แอดทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์ม โลกทุกวันนี้มันออนไลน์หมดแล้วนะครับ เต็นท์รถทุกเต็นท์ถ้า รอลูกค้ามาซื้อหน้าเต็นท์ทุกวันนี้ก็ตายหมด นะครับ ผมเลย ปฏิวัติวงการรถมือสองใหม่นะครับ เน้นออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็ใช้ connection นี่แหละ ทางออนไลน์นี่แหละ โดยที่ ผมมีรถขนาดนี้ ผมจะขายคนเดียวได้ยังไงอะ ไม่มีปัญญาขายคนเดียวหมดแล้วครับ ห้าพัน คัน ผมก็ต้องใช้เพื่อนๆนี่แหละช่วยนะครับ เราไม่เน้นขายนะครับ เราเน้นการบริการนะครับ วันนี้คนที่มาซื้อรถกับเรา ท่านจะได้รถคุณภาพดี แน่นอนการันตี หนึ่งปี หนึ่งหมื่น กิโล เกียร์ เครื่อง กล่อง อี ซี ยู รับประกัน หนึ่งปี หนึ่งหมื่น กิโล และอื่นๆอีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายการ ท่านปล่อยรถให้คนรู้จักท่าน รถมือสองเราไม่รู้หรอก ป้ายแดงออกมาบางทียังมีปัญหาเลย เพราะฉะนั้นปัญหาที่เกิดของรถมันมีอยู่แล้วนิดหน่อยนิดหน่อย ท่านไม่ต้องมาดูแลเลย ผมเป็นคนดูแลให้ท่านนะ ผมเลือกบริษัทประกันจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ชื่อบริษัทฟิกแมนเนี่ยเป็นบริษัท warranty รถตรวจสอบตั้งแต่กระบวนการนะครับ ตั้งแต่รถเข้ามาเลย เขาจะเข้ามาตรวจเลย โครงสร้างทั้งหมด ช่วงล่าง แอร์ ระบบเครื่องเกียร์กล่อง อี ซี ยู เป็นยังไงบ้าง ตรวจสอบผ่านปุ๊บเขาเรียกการ Certify นะครับ พอ Certify รถเสร็จปุ๊บเขาบอกว่ารถคันนี้ผ่านแล้ว ฉันรับประกันให้ หนึ่งปี หนึ่งหมื่น โล ถ้ารถที่คุณภาพไม่ดีเนี่ย เขาไม่กล้าการันตี เพราะเขาถ้าเขาทำแบบนั้นปุ๊บเขาเจ๊งทันทีนะครับ เพราะอะไร รถคุณภาพไม่ดี กูการันตีไป รถเสือกเสีย เจ๊งนะครับ รับประกันไม่ไหวหรอกนะครับ ออกไปปุ๊บเครื่องเสีย ผมทำประกันให้ท่าน ประกันตัวนี้ประมาณ สองหมื่น บาท เครื่องเกียร์รวมกันก็สองสามหมื่นแล้ว เป็นอย่างนี้สิบคัน บริษัทเจ๊งพอดี เขาไม่ทำครับ เขาต้องมีคนมาตรวจสอบ มีช่างมาตรวจสอบก่อน รถ ห้าพัน คันเนี่ยถูกช่างจากบริษัทฟิกแมนตรวจสอบแล้วเรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นวางใจครับ รถที่เราออกจากมือพวกเราไปเนี่ย ในกลุ่มพวกเราเนี่ย เป็นรถคุณภาพดีแน่นอน เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกครับ เราไม่ขายรถนะครับ เราขายการบริการครับทำให้เขาเชื่อว่าซื้อรถที่ไหนก็ไม่ได้เหมือนเรา คุณภาพไม่ดีเหมือนเรา เพราะเราถูกตรวจสอบมาแล้วเรียบร้อย ลูกค้าไปเอาไปใช้อุ่นใจนะครับ ไม่ใช่ขับไปซ่อมไป อันนี้เป็นปัญหา เพราะฉะนั้นอยากจะให้ท่านเพื่อนๆทุกคนนะครับ ฝังไว้ในระบบว่าเราไม่ขายรถ เราขายความเชื่อมั่น เราขายการบริการหลังการขาย พนักงานของเราทุกคนสุภาพเรียบร้อย ยินดีให้คำปรึกษาตลอดเวลา ติดขัดอะไรโทรมาครับ เรามีหลังบ้านคอยดูแล ทุกอย่างผม support ไว้หมด ผมวางระบบไว้ให้หมดแล้วนะครับ ตั้งแต่ระบบซื้อ ระบบตรวจสอบคุณภาพรถ ระบบตรวจสอบลูกค้า ระบบเซ็นสัญญานะครับ ลูกค้าอยู่ทุกจังหวัดในประเทศไทย เซ็นสัญญาได้แม้กระทั่งนั่งอยู่ที่บ้าน ผมพูดอย่างนี้เลย ผมกล้าพูดอย่างนี้เลยดีกว่านะครับ ลูกค้าอยู่ไหน อยู่เชียงใหม่ อยู่สตูล อยู่อุดร อยู่กาญจนบุรีนะครับ ทั่วประเทศไทยเรามีไฟแนนซ์ไปบริการให้ถึงที่นะครับ เพราะฉะนั้น สัญญาลูกค้าไม่ต้องเดินทางครับ อยากดูรถ ดูรูปวิดีโอคอลได้เลยนะครับ พอเรื่องผ่านปุ๊บ เรามีบริการส่งรถให้ถึงที่ พูดง่ายๆว่าถ้าลูกค้าอยากได้รถเนี่ย นั่งอยู่ที่บ้านเลย นอนก็ได้อยู่ที่บ้านนะครับ ยกหูโทรศัพท์อย่างเดียว บอกท่านเลย บอกคุณ A คุณ B คุณ C ฉันอยากได้รถรุ่นนี้ ท่านโยนเข้ามาในกลุ่มเลยครับ เราจัดให้ทุกกระบวนการ เรื่องผ่านปุ๊บส่งรถถึงบ้าน ถึงหน้าบ้านเลยครับ อะไรมันจะง่ายขนาดนี้ครับ ไม่มีแล้วครับ ท่านใช้ความสามารถอย่างเดียวพอ บอกลูกค้าว่าของเราเนี่ยดียังไง บริการดียังไงนะครับ แล้วความเชื่อมั่นในตัวรถเนี่ย ใช้ไปไม่มีซ่อมไป ขับไปซ่อมไปไม่มีแน่นอนนะครับ ออกไปรถต้องมีการันตีทำให้เขาเชื่อในคุณภาพเนี่ยใครก็อยากได้ เพราะคนออกรถมือสองเนี่ยเขากลัว กลัวเรื่องของการซ่อม เรื่องของชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ ซื้อไปแล้ว ขับไปซ่อมไปหรือเปล่าผุผุพังพังไหมนะครับ ออกไปแล้วจะรับประกันอะไรบ้าง เนี่ยเราชูตรงนี้ได้เลยนะครับ ไม่รู้เดี๋ยวเราอบรมให้ โพสต์ไม่เป็นนะ เราสอนให้เลยทำคอนเทนต์ทำยังไง เดี๋ยวเราสอนให้เลย เดี๋ยวเปิดกลุ่มสอนออนไลน์เลยนะครับ สอนให้ทุกวิธีทางนะครับ ให้ท่านเนี่ยจับมือท่านทำตั้งแต่ทำไม่เป็นทำยังไง การลง Facebook ต้องลงยังไงคำพูดยังไงนะครับทำคอนเทนต์ยังไงนะครับ ที่เขาเรียกว่าคอนเทนต์นั่นแหละนะฮะเราสอนให้หมดทำให้ลูกค้ารู้ว่าท่านจะได้อะไร และความเชื่อมั่นในตัวท่านกับคนที่เขารู้จักท่านยังไงเขาก็ต้องเชื่อมั่นในตัวท่านอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวล นะครับ ก็ หลักๆแล้ววิธีการทำงานเราจะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวถ้า สมมติมีข้อสงสัยอะไรก็โทรถามที่แอดมินแล้วก็หรือว่าทักผมมาโดยตรงเลยก็ได้นะครับบอกว่าเก่งพี่ น้องอยากได้อย่างงู้นอย่างนี้อยากเอางี้ option เสริมอะไรอยากได้อะไรบอกนะครับ เดี๋ยวจัดให้เลยนะครับ นะแล้วก็อยากจะบอกว่าพวกเราเนี่ยมีความรักให้กับทุกคนนะครับ ตั้งเป้าหมายชัดเจนแล้วไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับ